สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนะครับในการสแกนเอกสาร แล้วก็เก็บเข้าไปในคลาวด์นะครับ พร้อมกับ sync ในตัวของโทรศัพท์มือถือ นะครับ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าตัว Cam Scanner นะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ เข้าที่หน้าเว็บ Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Cam Scanner นะครับนะครับ C A M นะครับ แล้วก็ Scanner นะครับ ตัวนี้ นะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะรองรับทั้งในส่วนของ คอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับ ถ้าเป็นแอปมือถือนะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูในตัวของ Play Google Play นะครับ เหมือนกันนะครับ หน้าตาของตัว Cam Scan ทั้งมือถือแล้วก็คอม ลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าโปรแกรมนี้นะครับจะมีข้อดีตรงที่ว่า <coughs> มันสามารถที่จะ ใช้งานควบคู่กันได้นะครับ เวลาคุณใช้ในมือถือ เวลาคุณสแกนเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถเปิดจากคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เราเข้าไปที่ตัว Cam Scan ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัวโปรแกรมมันนะครับ ลักษณะโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมถ่ายเอกสารทั่วไป แต่ว่า ข้อดีของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ จัดเก็บเอกสารเป็นรูปแบบของ พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งซึ่งสามารถที่จะเรียกดู เอกสารเนี้ยได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินก่อนนะครับ ผมก็กดไปที่ตัว Sign in แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งกด Sign in นะครับ เราต้องกด Sign up คือเป็นการลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็กด Sign up เข้าไป นะครับ แล้วคุณก็ ทำการกรอกข้อมูลนะครับ ที่อยู่อีเมลตรงนี้นะครับ ด้านขวามือของเราเนี่ย create account เนี่ยนะครับ ก็จะมีให้คุณกรอกข้อมูลเข้าไปก็มีอีเมล password แล้วก็ confirm นะครับ แล้วคุณทำการ sign up ก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อความเด้งเข้าไปที่อีเมลของคุณเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ สมัครตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้สอนวิธีการสมัครนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ เราก็แค่คลิกเข้าไปสมัครจากอีเมลเฉยๆนะครับ แล้วก็เข้าไปที่อีเมลของคุณเพื่อทำการยืนยันตัวตน เสร็จแล้วนะครับ มันจะให้คุณ sign in sign in เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็กรอกข้อมูลเข้าไป อันนี้ผมมีไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ สมมุติว่าผมสมัครเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ก็ ผมกด sign in เข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัวโปรแกรม Cam Scanner นะครับ Cam Scanner นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของโปรแกรมที่คุณสแกนเอกสารอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีจะเก็บเข้ามาในระบบคลาวด์นะครับ ซึ่งข้อดีของตัว Cam Scanner เนี่ยนะครับ มันก็จะทำการซิงค์ข้อมูลซึ่งกันและกันระหว่างมือถือกับคอมพิวเตอร์นะครับ ทีเนี้ยทำไมผมถึงต้องสอนโปรแกรมนี้นะครับ ผมก็จะให้พวกเราส่งแบบฝึกหัดจากตัวโปรแกรมนี้นะครับ โดยทำการถ่ายเป็นทีละบทนะครับ แล้วก็ค่อยส่งมาทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะเก็บเอกสารไว้ด้วย แล้วก็แชร์ไฟล์มาที่ตัว Google Classroom ของผมด้วยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราจะทำยังไงต่อนะครับ ผมจะทำการจำลองภาพจากมือถือนะครับ ขึ้นมาที่จอคอมพิวเตอร์ของเราให้ดูนะครับ ว่าเวลาคุณสแกนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ลักษณะหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวของโปรแกรมเอกสารเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมทำการจำลองข้อมูลมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาเห็นภาพชัดๆนะครับ ว่าตัวของหน้าจอมือถือในเวลาคุณใช้งานเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ผมทำการเข้าไปที่แอปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะโหลดแอปจากมือถือคุณมาก่อนนะครับ ตัว Cam Scanner เนี่ยนะครับ มันรองรับทั้งตัว iOS แล้วก็ Android นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Cam Scanner นะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาของมันนะครับแล้วผมกดขยายเต็มจอแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆนะครับสำหรับตัว Cam Scanner เนี่ยนะครับ ตัวของ โปรแกรมเนี่ยนะครับ มันก็ใช้งานไม่ยากนะครับ แค่คุณกดสแกน สมมุติว่าผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว ซี เอส ด้านบนนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมจะลองเอาแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ มาทำการสแกนให้นักศึกษาดูแล้วกันว่า เวลาสแกนไปแล้วเนี่ยมันจะทำเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จริงๆแล้วโปรแกรมลักษณะการใช้งานแบบนี้นะครับ มันก็มีให้คุณเลือกใช้งานค่อนข้างหลากหลาย แต่ที่ผมเลือกตัว Cam Scanner เนี่ยนะครับ เพราะตัวอาจารย์เองก็ใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็มองดูว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์กับนักศึกษาเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับงานในปัจจุบันของคุณได้นะครับ ซึ่งผมเคยบอกจากคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ ว่าการทำงานเนี่ยทุกวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์แล้วคนจะอยู่กับที่ตัวมือถือซะมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว Cam Scanner เนี่ยนะครับ มันทำให้เรา ทำงานสะดวกขึ้นได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ สมมุติว่าเวลาหัวหน้างานของคุณหรือว่าที่ทำงานของคุณเนี่ยอยากให้คุณสแกนเอกสาร แต่คุณไม่มีเครื่องสแกนเอกสารเลย คุณก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยนะครับ ใช้ตัวสแกนเอกสารได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมมาลองดูแล้วกันนะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าของนักศึกษาเนี่ยโปรแกรมของมันที่เพิ่งติดตั้งใหม่เนี่ยนะครับ จะยังไม่มีเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเอกสารว่างๆนะครับ แต่เนี้ยผมใช้งานอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยมีเอกสารที่ผมใช้งานอยู่ ทีนี้ทำยังไงเริ่มต้น คุณกดไปที่ตัวกล้องนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ว่ามันก็จะเป็นรูปกล้องปกตินะครับ ดูจากด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของการใช้งานทั่วไป มี โอ ซี อาร์ มี Doc นะครับ มี ไอ ดี card นะครับ หรือบัตรประชาชน เห็นไหมครับ นะครับ มีตัว Book หรือหนังสือนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ เราจะใช้แค่ฟังก์ชันเดียวคือตัว Doc นะครับ หรือ Document หรือเอกสารนะครับ ผมก็ทดสอบละกันโดยการสแกนนะครับ คุณภาพของภาพเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันขึ้นอยู่กับกล้องโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ผมกดถ่ายไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วมันก็ให้ปรับสเกลภาพเหมือนการถ่ายภาพทั่วไปนะครับ คุณก็ดึงสเกลให้มันตรงตามที่คุณต้องการนะครับ ก็คือให้มันตรงตามหน้าหนังสือ เสร็จแล้วคุณกด next ครับ ขวาสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ภาพที่ได้ครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัว Original แบบนี้ก่อนนะครับ ดูจากด้านล่างของผมนะครับ Original ตรงนี้นะครับ คุณก็เลือกเป็นตัว Magic Color นะครับ ตัว Magic Color เนี่ยนะครับ มันจะมีคุณสมบัติที่คล้ายๆกับเครื่องสแกน คือมันจะปรับโทนสี ปรับภาพ ปรับสีให้มันดูชัดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณกด Save นะครับ แบบนี้ อ่ะ ผมลองถ่ายเอกสารหนึ่งนะครับ สมมุติแล้วกันว่าผมถ่ายแล้วมันมันเบี้ยวแล้วกัน น่าจะเกิดวิธีนี้นะครับ สมมุติว่าภาพมันเบี้ยวนะครับ ผมก็ทำการ rotate นะครับ ก็คือหมุนซ้ายหมุนขวาที่คุณจะเห็นนะครับเนี่ยครับ หมุนซ้ายหมุนขวา เพื่อให้ไม่ได้สเกลภาพที่คุณต้องการ เสร็จแล้วคุณค่อยกด next นะครับ เพื่อให้มันปรับสเกลภาพนะครับ เสร็จแล้วคุณก็กด save ไปนะครับ ทีนี้ถ้าคุณทำเสร็จแล้วนะครับ คุณต้องการที่จะส่งออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือคุณจะแชร์ต่อไปให้เพื่อนเนี่ยทำได้สองแบบครับ วิธีแรกคือคุณกดไปที่ตัวมุมขวาด้านบน มันจะมีตัว พี ดี เอฟ นะครับ พี ดี เอฟ ตัวนี้ก็คือมันจะเปิดเป็นตัวไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แต่ตัว Cam Scanner เนี่ยนะครับ มันเราใช้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ มันก็จะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ลายน้ำของตัวโปรแกรมมา แต่ว่าถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรมาก เราก็สามารถที่จะใช้งานต่อไปได้นะครับ ก็มันจะมีตัวเล็กคำว่าสแกนด้วย Cam Scanner นะครับ คุณก็กดแชร์นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้คุณแชร์ไปที่ไหนนะครับในที่นี้ผมอาจจะเลือกเป็น ไลน์ ก็ได้หรือส่งไปให้เพื่อนอย่างเงี้ยครับในกลุ่มส่งไปที่งานหัวหน้างานของคุณเองอย่างเงี้ยครับ หรือคุณอาจจะส่งไปที่ในเมล นะครับหรือบันทึกไปที่ตัว Google Drive ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับนั่นคือการแชร์วิธีแรก วิธีสองคือตัวแชร์ตัวที่สองนะครับกดเป็นรูปแชร์ นะครับ อันนี้คือทำการ ที่จะเซฟ นะครับเซฟไฟล์เนี้ยลงไปที่เครื่องของคุณเองโดยที่ไม่ได้แชร์ให้ใครนะครับมันก็จะมีให้คุณเซฟเป็น พี ดี เอฟ นะครับเซฟเป็น Image นะครับเซฟเป็น Word แต่ว่า Word ตรงนี้มันจะมีรูป มงกุฎก็คือเป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมคือคุณต้องเสียตังค์ นะครับอันนี้คุณก็ไม่ไม่ต้องใช้นะครับเราใช้เป็น พี ดี เอฟ กับรูปก็ได้สมมุติผมต้องการเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ผมกดไปปั๊บมันก็จะเป็นลักษณะของการเซฟเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ คุณจะเซฟไปที่ตัว คลาวด์ต่างๆหรือตัวโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็ได้หรือคุณอาจจะใช้เซฟไปที่ในตัวเครื่องของคุณเองก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะเลือกเซฟนะครับ ครับก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วคุณก็เอาไฟล์ตรงนี้ครับ ส่งมาที่ช่องทางในตัวของ Google Classroom นะครับผมจะสร้างหัวข้อไว้ชื่อว่า แบบฝึกหัดทั้งหมดนะครับก็คือเป็นคะแนนเก็บ สอบกลางภาคของพวกเราเองนะครับ ในที่นี้นะครับ ก็จะให้เวลาคือก่อนวันที่สิบเก้านะครับในการส่งแบบฝึกหัดแต่ว่าวันนี้ ยังไงก็ต้องมี สัก สักนิดสักนิดสักหน่อยนะครับคืออาจจะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง บทก็ได้นะครับก็คือเป็นการ ความคืบหน้าของแบบฝึกหัดเพราะว่า อาจารย์เองก็ต้องไปรายงานกับทางวิชาการของ เอ เทค ด้วยนะครับว่า เรามีการส่งงาน เอกสารมามากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีแบบฝึกหัดสักหน่อยนะครับส่งเข้ามาโอเค